ฮัลโหล สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะทุกคน วันนี้ป๊อกก็พาลูกๆ เข้าป่าอีกแล้วค่ะ อยู่แต่บ้านป๊อกก็กลัวลูกๆ จะเบื่อนะคะ ก็เลยถามเด็กๆ ว่าอยากไปไหน เด็กๆ บอกว่าอยากไปเดินเล่นที่ป่าเหมือนเดิมค่ะทุกคน
หาเร็ว
ดีนะกันมองเห็น
ว้าว กันกัน ซูเปอร์
บ้านเขาคือยุงเยอะคันเนาะ
แต่ยุงบ้านเขามันไม่มีมาลาเรียเหมือนบ้านนี้ ยุงมันตัวใหญ่กัดเจ็บเหมือนกัน
แม่ก็นี่มันมีรถไฟด้วยเหรอ
มีครับ อ๋อ แอปเปิล
ป่านี้ออกจากบ้านมาประมาณ 15 นาทีก็ถึงนะคะ เป็นป่าที่ใหญ่มาก ที่สำคัญนะคะ ที่ป๊อกชอบที่สุดก็คือ ป่าสะอาดมากค่ะ และมีต้นบลูเบอร์รี่เยอะจริงๆ
เชิญนะ
พอถึงแล้วเราก็พาเด็กๆ เดินเข้าไปในจุดที่เราเคยไปหาเห็ดทุกครั้งเลยค่ะ พาเด็กๆ ไปดูว่าปีนี้จะมีเห็ดเหมือนทุกปีหรือเปล่า แต่ป๊อกก็ดูนะคะ ในกลุ่มช่วงนี้ที่เยอรมันเห็ดยังไม่ออก แต่ไม่เป็นไร เราอาศัยมาเดินเล่น ถ้าเจอก็เป็นดวงของเราไปค่ะ เพราะช่วงนี้ฝนไม่ตกเลย อากาศแห้งมาก
นี่ค่ะ ได้เรื่องเลย มาเจอน้องเห็ดมันปูจนได้ทุกคน ออกแล้ว ป่านี้ไม่ผิดหวังเลย มาเมื่อไหร่ก็เจอ น้องเห็ดมันปู ทาดาม นี่ไงได้น้องมาแล้ว ดอกสวยเลยนะทุกคน ดอกกำลังแบบน่าเอาไปทอด มีอีกไหมหนา กะว่าตั้งใจจะพาเด็กๆ มาเดินเล่น วันนี้มาเจอน้องมันปู เดี๋ยวหาดูอีก เผื่อจะได้จักดอกสองดอกเนาะค่ะ เผื่อจะได้อีกจักหน่อย เผื่อสิพอได้แกง เฮ้ย ดอกโตเชียว ไม่กิน ป๊าบอกไม่กิน
ไม่ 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 คนถอนอ่ะ
ไหน ไม่มี
นั่นน่ะ ไอ้รูนั่นน่ะ
สวย กันกันอย่าไปไอ้นี่ อย่าไปทำลาย จับได้ครับ
มันเป็นไม้เหรอ
พีช พิซซ่า เห็ดต้นไม้ เห็ดขอนไม้
มันแข็งแท้
หา หาเร็วๆ
ดีนะกันมองเห็น
ว้าว กันกันซุปเปอร์
แต่สติกเกอร์มาด้วย
ยอดเลย ยอดเลย เจอดงอะไรเนี่ย น้องเหลือง อุ้ย อันนี้เห็ด นี่ เห็ดมันปู เห็ดมันปูเต็มเลย
ว้าย เห็ดเต็มเลย
วันนี้เรามา แห้งๆ หน่อยนึง โอ้โห ดอกสวยๆ เลย เหมือนกัน ดอกสวยๆ เลย ทุกคน มันคือเซอร์ไพรส์มากๆ ตอนแรกกะว่าจะพาเด็กๆ มาเดินเล่นป่า ดันมาเจอเห็ดค่ะ ว้าว เซอร์ไพรส์มาก เห็ดมันปูของอร่อย นี่ หวานเจี๊ยบจ้า ต้องให้มาเทียสไปเอา ดีนะมี
อุ้ย ตรงนี้เห็ดเต็มเลย
มีถังติดมาในรถหนึ่งใบ เพราะเราไม่ได้เตรียมอะไรมาใส่เลยจริงๆ ทุกคน ไม่คิดว่าเห็ดจะออกช่วงนี้ เพราะว่าฝนมันไม่ตก นั่งคือ ว้าว ไอ้สองหนุ่มถูกใจมาก โอ้ เยอะเลยเหรอ
มีสี่ดอก
นี่เอาใส่ถัง
แม่ นี่ ลงลง
ไป หาตรงอื่นด้วย ไป ว้าว <laughs> เชิญ เห็นใกล้ด้วยเนาะ
จับเลย
มีต้นไม้
จับได้ไหม
อิดไหม ไม่เจ็บไหม ป่านี้บลูเบอร์รี่เยอะมากเลยทุกคน นี่ต้นบลูเบอร์รี่ นี่นะคะ ดกดกจ้ะ นี่ เต็มป่าเลย
แม่แล้วมันได้ถือให้บ่เห็ด
จะถือทำไม เห็ดน้อย
กินได้ทั้งบ้านเลยนะ
เห็นเดินเล่นเพลินๆ แบบนี้ปาไป 3 ทุ่มครึ่งแล้วค่ะทุกคน วันนี้ต้องขอตัวกลับบ้านก่อนนะคะ แต่ข้างทางก็คือสวยมาก วันนี้ขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะคะ ครั้งหน้าเจอกันค่ะ คลิปหน้าค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้นะคะ บ๊ายบายค่ะ ชืดๆ ค่ะทุกคน ชืด